ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็นึงก็ขอนำเรียนพ่อแม่น้องทุกท่านว่าคือได้ลงคลิปดู อ่าเนื่องด้วย สาเหตุเมื่อเช้าที่ลงคลิปไปอ่าขายยกเนาะครับพี่น้องครับก็มี อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ปิดไปแล้วหนึ่งโคมครับพี่น้องครับ วันนี้ก็สิมาไล่ อ่า ชุดไม้ให้ครับพี่น้องครับ เป็นราคาหมองขายนะครับพี่น้องครับขอนำเรียนวางสี่ครับแล้วก็ผมนี่บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรให้อ่าไกลก็สองร้อยกิโลเมตรก็ส่งครับแต่ว่าถ้าท่าน อ่าเอาหลายโคมเฮาก็ยุ่นยวนกันไปไกลเฮาก็ส่งให้ครับพี่น้องครับ แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับอ่าเอาโคมแรกนี่ก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมเสียอธิบายพ่อสังเขปให้ทราบกันครับที่เห็นยืนอยู่หน้าผมนี่เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่เสื่องได้ อ่ายี่สิบแปดมือนี่ครับพี่น้องครับตรวจท้องท่านใดๆเนาะครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นท้องเอาเด้อครับพี่น้องครับแม่โบดครบเครื่อง แม่สูงร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่า แม่เพิ่นก็ที่ หูบินหน่อยหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับอ่าเนื่องด้วยก็เจ้าของเก่ากับหวานเป็นต้นน้อยๆเนาะครับพี่น้องครับ ก็ต้องแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบนะครับข้างนี้ครับพี่น้องครับแต่กับบ่ได้น่าเกลียดอิหยังครับแต่ว่าก็ต้องแจ้งให้ทราบเพื่อสิบ่ได้มีปัญหากันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเลี้ยมตัวแม่นี่ก็ สดๆได้ครับพี่น้องครับสดๆผูกลามได้ อ่าน้ำนมแม่ดีครับแม่นี่เป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวพามาชมตัวลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับลูกสาวอยู่สามเดือนหนังอยู่ปูซ้ำหมูหน่อยครับ ลูกสาวเป็นลูกผสมบามันสวยๆครับพี่น้องครับน้ำลึงดีหนังหนาดีครับ ครับเดี๋ยวผมไล่ไปออกไปทั้งหมดครับ ไปลูกไปไปคุณไป นี่ครับตัวลูกสาว ลูกสาวกับโบดครบเครื่อง อายุสามเดือนบวก กงหางไว้ง่วงเงินแสนพี่น้อง นี่ครับง่วไทยกลางผสมบามันออกมาสิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับหมองขายด้วยครับพี่น้องครับเอาไปแชร์หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องครับ นี่ครับถือแท้แน่นอนครับ อ่าซื้อบ่ได้บอกพันแค่นั้นแหละครับพี่น้องครับเขาขายในราคาแบ่งปันครับพี่น้องครับอ่า บางชิปบางอย่างลงก็มีราคาถือพ่อแม่น้อง เอฟ ซี ก็บ่เข้าใจว่าบัตรตัวนั้นตัวนี้คือถือมันงัวคนละน้ำครับพี่น้องครับผู้เคยเลี้ยงงัวก็สิฮู้จักว่าอ่างัวคนละน้ำภาษางัวเขาสิก็สิฮู้จักได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับแค่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับท่านใดสนใจก็โทรมา ศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ อ่า บัดนี้ หันแล้วเมืองแม่ทองชุดนี้ครับเมื่อเช้าผมก็ลงไปแล้วครับพี่น้องครับ แต่ก็มี เอฟ ซี โทรมาถามว่าถ้ายกสองโตได้เท่าไหร่ครับพี่น้องครับ อ่าเป็นแม่ท้องลูกตัวที่สองในท้องทั้งสองแม่แล้วก็ประกันท้องให้แม่ละสามเดือน ตรวจเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วครับความสูงแม่ก็สี่อยู่ร้อยสามสิบบวกเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวนี้ก็ท้องสามเดือนลูกสองตัวนี้ก็ท้องสามเดือนลูกสอง อ่าราคายกคู่นี้เด้อครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาแชร์ สองหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องครับ นี่ครับ ย้ำว่าสองหมื่นหกพันบาทนะครับพี่น้องครับ บริการส่งฟรีให้อย่างที่นำเรียนครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้แต่คนทุนหน่อย อยากแยกไปเลี้ยงก็ได้ครับพี่น้องครับ แม่นี่ก็ยังที่นำเรียนไปแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท แม่นี่เอาไปหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ สียกสีแยกได้เหมือนครับ หรือท่านอยากยกไปทั้งสามโคมนี่ก็ได้ครับพี่น้องครับ อ่าบ่ใช่ปัญหาครับยกไปทั้งสามโคมก็ เอาไปในราคาสุดคุ้มเช่นกันครับพี่น้องครับเอาไปในราคาแชร์ สี่หมื่นสามพันบาทครับถ้ายกเหมือนเด้อครับพี่น้องครับ อ่าสี่โต หาหัวใจ รุ่นทองอีกหนึ่งครับพี่น้องครับ ประกันทองให้ชัดเจนสองแม่ครับ มีทั้งราคายกราคาแยกครับแล้วแต่พ่อพี่น้อง เอฟ ซี สิพิจารณาเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับผมก็ว่ามันพ่อเลี้ยงอยู่แล้วครับพี่น้องครับกล้าท้าเลยครับกล้าท้ากล้าการันตีเลยครับว่าบ่เกินตัวงัวแน่นอนราคาเฮานี่ครับพี่น้องครับ อ่าถ้าเปรียบเทียบแล้วถ้าซื้องัวทองก็ดีก็ซื้องัวแม่จามครับพี่น้องครับเจ้าไหนมันก็ทองชัดเจนอยู่แล้วครับพี่น้องครับซื้องัวแม่จามเฮาก็ต้องไปเลี้ยงไปขุนอีกก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเป็นแนวทางนะครับ กฎกติกาของทางข้อก็เช่นเดิมอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันครับอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดมักอีหลีก็จงโทษมาครับนี่แหละครับสาเหตุที่ได้ลงคลิปดูๆของทางช่องก็ อ่า พอดีลงไปยกแล้วก็มีลูกค้ามี เอฟ ซี มาขอแยกก็แยกแล้วก็ต้องมาปรับจูนราคาใหม่มาจับคู่ใส่ใหม่อีกประมาณนี้ไหมครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ